ที่เดินมาหลังเราอ่ะเขาเดินเข้าไปเช็คอินก่อนใช่ป่ะเขาก็หันมาบอก
220 เมตร แต่รถมัน ใช่ไหม อ่ะ
ใส่เงิน
ใส่เงิน
แล้วกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งไหนละคราวเนี้ย
อ่านไม่ออกอ่ะพี่มาแปลดิ
แปลดิ
ไม่มันก็ยังเป็นอันนี้อยู่ดี
อ๋องั้นก็ต้องเพิ่มอันนี้ สามอ่ะอันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือหายไป
อันนี้เนาะ
อุ้ย
แขน
เริ่มมีตังค์พอ นี่ อันนี้ได้สามไข่ สาม
มันกินนัตโตะอีกแล้ว ฮะ มันกินนัตโตะ
มันคืออะไร
โอเค
มันไม่พอ
ไม่มันมีแบงค์อันนั้นอ่ะ
ถึงหรอ อันนี้ของใคร
ว้าว โหแค่เข้ามาในลิฟต์ก็หนาวแล้วอะ
สาม
ทุกคนติดลบ3 องศา My God ยาย
นะ
ติดลบ3 องศา
โอ้ยหนาว
หนาวมากทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ป้าจะไปขับบิ๊กไบค์นะ
องศา โห โห
ควันออกปากแล้ว เห็นไหมควันออกปาก
นี่ฟ้าต้องขับมาอีกนิดนึงขับมานิดนึงไม่ขับมาให้มันเห็นฉันโอ้
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
<laughs> ทุกคนฟันออกปาก
ฟันออกปากนะไม่ใช่ควันฟันออกปากแล้ว
ยายฟันออกปากแล้ว เราจะเดินไปรถกันนะคะ เย็น เย็นขา
อุ้ยไอเกลแค่หายใจก็ฟันออกมา
ฟันออกปากแล้ว ดูขาปวดแล้วจบ
ใส่กางเกง
ทุกคนเหรอ
เลยนะ
โทรศัพท์ไม่ใส่กางเกง
เดินไปกัน
ไปทางนี้
เย่อ้าว
อ่ะแม่ถือนี่ครับ
ทุกคนดูควันรถดิ ดูควันรถ หนาวมากแม่
เอาทุกคนหันมาหน่อยแล้ว
หนาวมาก ป๊าป๊าโอ้เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือทุกคนเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
แกต้องเอามือ
นี่ค่ะทุกคน เราซื้อมาม่าเราจะอันนี้เป็นมาม่าของเราของป๊าป๊าของ แม่อันนั้นของพี่เกล
ของเกลอันไหน
อันนั้น แล้วก็เราจะแกะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศในร้าน เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งกินแล้วก็จะ ขึ้นรถไปกันต่อนะคะ ถ้าจะถึงแล้วหรือว่ามีอะไรให้ถ่ายอีกเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ยังไม่แตก
เขาบอกว่าอยู่สุดนู่นเลยไม่ไหวแล้ว
ดูตาดูตาดูน้ำ